พระอรหันต์ได้อย่างไร โดยใช้คำว่าอาวุโสโคตมะ แต่ในภาษาอังกฤษเขาก็จะแปลว่า friend โคตมะ friend ที่แปลว่าเพื่อน พระพุทธองค์ก็ถามปัญจวัคคีย์ว่า พระองค์เนี่ยเคยยืนยันกับพวกเธอหรือเปล่าว่า ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้า ได้บรรลุ พระสัมมาสัมโพธิญาณได้เป็นพระอรหันต์ ซึ่งในภาษาอังกฤษเขาก็จะแปลว่า Have you ever heard me speaking like this? ปัญจวัคคีย์ก็เปลี่ยนจากคำว่า friend โคตมะเป็น no sir ถ้าเป็นภาษาบาลีก็จะเปลี่ยน จากคำว่า อาวุโสโคตมะเนี่ยเป็นพันเต หรือว่าเปลี่ยนเป็นข้าแต่ พระองค์ผู้เจริญ สุดท้ายพระพุทธองค์ก็แสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์ได้ฟัง พระอัญญาโกณฑัญญะก็ได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน